Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
Ways of Seeing มองไม่ได้แปลว่าเห็น จอห์น เบอร์เกอร์เขียน รติพร ชัยปิยพร แปล หนึ่ง การมองเห็นมาก่อนคำพูด เด็กมองดูและจดจำก่อนจะพูดได้ คำกล่าวว่าการมองเห็นมาก่อนคำพูด ยังมีความหมายแง่อื่นด้วย นั่นคือการมองเห็นในความหมายที่เป็นตัวกำหนดตำแหน่งแห่งที่ของเราในโลกที่ล้อมรอบเราอยู่ เราอธิบายโลกด้วยคำพูด แต่คำพูดไม่มีทางล้มล้างข้อเท็จจริงว่าโลกนั้นอยู่รอบตัวเรา ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เราเห็นและสิ่งที่เรารู้ไม่มีวันสอดคล้องกัน เรามองเห็นดวงอาทิตย์ตกทุกเย็น เรารู้ว่าโลกกำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์แต่ความรู้หรือคำอธิบายเหตุการณ์เหล่านั้นกลับไม่เคยตรงกับภาพที่เห็น เรเน มากริต จิตรกรแนวเหนือจริง ถ่ายทอดประเด็นเรื่องช่องว่างตลอดกาลระหว่างถ้อยคำและการมองเห็นนี้ ในภาพวาดที่ชื่อ The Key of Dreams วิธีการมองสิ่งต่างๆ เป็นผลมาจากสิ่งที่เรารู้หรือเชื่อ ในยุคกลางตอนที่มนุษย์เชื่อว่านรกมีอยู่จริงในเชิงกายภาพภาพของไฟคงสื่อความหมายแตกต่างจากที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน กระนั้นแนวคิดเรื่องนรกก็ยังมีที่มาจากการเห็นภาพไฟลุกไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่าน รวมถึงจากประสบการณ์ความเจ็บปวดจากการถูกเผาไหม้ด้วย ยามมีรัก การได้มองคนรักเป็นความสุขสมบูรณ์ชนิดที่ถ้อยคำหรือการสวมกอดไม่อาจเทียบเคียงมีแต่การร่วมรักเท่านั้นที่จะช่วยเติมเต็มได้ชั่วคราว แต่การมองเห็นที่มาก่อนคำพูด และที่คำพูดไม่มีทางอธิบายมันได้ครอบคลุมนี้ ไม่ใช่ประเด็นเกี่ยวกับกลไกการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ถ้าจะคิดในแง่นี้ เราต้องไม่นับรวมส่วนเล็กๆของกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับจอประสาทตา เราเห็นเฉพาะสิ่งที่เรามอง การมองเป็นการกระทำที่เกิดจากการเลือก เมื่อเรามองสิ่งหนึ่งแปลว่าสิ่งนั้นอยู่ภายในขอบเขตที่สายตาเรามองเห็น โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ในระยะที่แขนเอื้อมถึง การสัมผัสบางสิ่งคือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับสิ่งนั้น ลองหลับตาแล้วเดินไปรอบๆห้อง คุณจะเห็นว่าความสามารถในการสัมผัสนั้นก็เหมือนรูปแบบหนึ่งของการมองเห็นที่ถูกจำกัดและคงที่ คนเราไม่เคยมองแค่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียว แต่จะมองไปถึงสัมพันธภาพระหว่างสิ่งต่างๆ กับตัวเองอยู่เสมอ ทัศนวิสัยของเราทำงานอย่างต่อเนื่อง เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง และยึดโยงสิ่งต่างๆในรัศมีรอบตัวอย่างต่อเนื่อง และหลอมรวมเป็นตัวเราในปัจจุบัน หลังจากมองเห็นเพียงไม่นาน เราก็ตระหนักว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกเห็นเช่นกัน เราผสานสายตาผู้อื่นเข้ากับสายตาตัวเอง เพื่อจะเชื่อหมดใจว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่มองเห็นได้ใบนี้ หากยอมรับว่าเราเห็นเนินเขาตรงโน้น นั่นเป็นการบอกว่าเราเองก็เป็นฝ่ายถูกเห็นจากเนินเขานั้นเช่นกัน ความสัมพันธ์แบบแลกเปลี่ยนการมองเห็นเช่นนี้เป็นเรื่องพื้นฐานเสียยิ่งกว่าธรรมชาติของภาษาพูด และบ่อยครั้งที่บทสนทนาของเราก็คือการพยายามถ่ายทอดการมองเห็นเหล่านั้น คือความพยายามที่จะอธิบายว่าคุณมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างไร ไม่ว่าจะโดยอุปมา อุปไมย หรือตามตัวอักษรก็ตาม รวมถึงเป็นความพยายามที่จะค้นหาว่าอีกฝ่ายมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างไร ความหมายที่เราแทนด้วยถ้อยคำในเล่มนี้ กล่าวได้ว่าภาพทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ภาพคือการมองเห็นที่ถูกสร้างใหม่หรือถูกผลิตซ้ำ เป็นการปรากฏหรือชุดของการปรากฏของสิ่งหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวพันกับเวลาและสถานที่ที่มันปรากฏครั้งแรกและถูกคงสภาพไว้ อาจจะเพียงไม่กี่ชั่วขณะหรือหลายศตวรรษก็ตามแต่ ภาพทุกภาพประกอบรวมด้วยวิถีแห่งการมองเห็น แม้แต่รูปถ่ายก็เช่นกัน จริงๆแล้ว รูปถ่ายไม่ใช่บันทึกจากเครื่องจักรกลอย่างที่ผู้คนเข้าใจ เนื่องจากทุกครั้งที่มองรูปถ่าย เราจะตระหนักไม่มากก็น้อยถึงมุมมองที่ตากล้องเลือกมองภาพนั้น จากบรรดามุมมองอื่นๆอีกนับอเนกอนันต์ที่เขาอาจเลือกมองได้ แม้กระทั่งในรูปถ่ายครอบครัวในอิริยาบถสบายๆ วิธีแห่งการมองของตากล้องก็สะท้อนอยู่ในการเลือกวัตถุหรือคนที่เขาจะถ่าย ส่วนวิธีแห่งการมองของจิตรกรก็ประกอบขึ้นใหม่จากร่องรอยที่เขาทิ้งไว้บนผืนผ้าใบหรือกระดาษ กระนั้นแม้ทุกภาพจะประกอบรวมด้วยวิถีแห่งการมองเห็นของผู้สรรสร้าง แต่การรับรู้ของเราหรือความรู้สึกชื่นชมภาพนั้นๆ ก็ขึ้นกับวิถีแห่งการมองเห็นของเราเองด้วย เช่น แม้ชีลาจะยืนอยู่ท่ามกลางคนอีก ยี่สิบ คน แต่ด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่าง สายตาเราจึงมองเห็นแค่เธอ ภาพถูกสร้างขึ้นเพื่อแสดงการปรากฏของบางสิ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไป ภาพนั้นก็อาจคงอยู่นานกว่าสิ่งที่นำเสนอเสียอีก ภาพแสดงให้เห็นว่าบางสิ่งหรือบางคนเคยมีลักษณะเป็นอย่างไร ทั้งยังบอกเป็นนัยว่าสิ่งนั้นเคยดูเป็นอย่างไรในสายตาของผู้อื่น อีกทั้งทัศนวิสัยที่เฉพาะเจาะจงของผู้สร้างภาพก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกนี้ด้วย ภาพกลายเป็นบันทึกที่บอกว่า X มองเห็น Y เป็นอย่างไร และนี่เป็นผลมาจากการที่ผู้คนมีสำนึกเรื่องความเป็นปัจเจกมากขึ้น ควบคู่กับการตระหนักรู้เรื่องประวัติศาสตร์มากขึ้น แม้เราไม่อาจระบุช่วงเวลาครั้งล่าสุดของพัฒนาการนี้ได้แม่นยำนัก แต่แน่นอนว่าสำนึกรู้เช่นนี้มีมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาแล้ว ไม่มีวัตถุโบราณหรือการจารึกใดจากอดีตที่สามารถนำเสนอหลักฐานโดยตรงเกี่ยวกับโลกของคนในยุคสมัยอื่นได้เท่าภาพ ในแง่นี้ภาพจึงมีความแม่นยำและมีรายละเอียดมากกว่าวรรณกรรม คำกล่าวเช่นนี้ไม่ใช่การปฏิเสธคุณสมบัติในการถ่ายทอดความหมายหรือคุณสมบัติเชิงจินตนาการของงานศิลปะ การมองว่ามันเป็นเพียงหลักฐานแสดงข้อเท็จจริงแปลว่าผลงานชิ้นไหนยิ่งใช้จินตนาการมากก็ยิ่งทำให้เราร่วมแบ่งปันประสบการณ์การมองเห็นของศิลปินได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่เมื่อนำเสนอภาพในแง่ของงานศิลปะ วิถีแห่งการมองของเราย่อมได้รับอิทธิพลมาจากชุดความเข้าใจเกี่ยวกับศิลปะที่เราเคยเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็น ความงาม สัจธรรม อัจฉริยภาพ อารยธรรม รูปทรง สถานะ รสนิยม หรืออื่นๆอีกมากมาย ชุดความคิดเหล่านี้มีหลายเรื่องที่ไม่สอดคล้องกับโลกที่เรารู้จักอีกแล้ว โลกที่เรารู้จักไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริงอันบริสุทธิ์ แต่รวมถึงสำนึกรับรู้ด้วย เมื่อไม่ตรงกับความจริงในปัจจุบัน ชุดความคิดเหล่านี้จึงทำให้อดีตกลายเป็นเรื่องคลุมเครือ อดีตไม่เคยรอนิ่งอยู่ตรงนั้น ให้เราค้นพบและให้เราจดจำมันในแบบที่มันเป็นจริงๆ ประวัติศาสตร์ประกอบด้วยสายสัมพันธ์ ระหว่างเหตุการณ์ในปัจจุบันและอดีตเสมอ ความกลัวในปัจจุบันนำไปสู่กระบวนการทำให้อดีตกลายเป็นเรื่องลึกลับ อดีตไม่ใช่ที่ที่เราจะไปอยู่ได้ แต่มันเป็นบ่อสั่งสมบทสรุปแห่งการเรียนรู้ เราต้องการมันเมื่อเราจะลงมือทำสิ่งต่างๆ การสร้างให้อดีตกลายเป็นความลี้ลับทางวัฒนธรรม จึงทำให้เกิดการสูญเสียสองต่อ นั่นคืองานศิลปะถูกทำให้เป็นเรื่องไกลตัวโดยไม่จำเป็น และอดีตก็มอบบทสรุปให้แก่เราได้น้อยลง เวลาคนเราเห็นทัศนียภาพหนึ่ง นั่นหมายถึงเราวางตัวเองไว้ในนั้น หากเราเห็นงานศิลปะจากอดีต นั่นคือเราวางตัวเองไว้ในประวัติศาสตร์ ณ ตอนนั้น เมื่อเราไม่อาจมองเห็นงานศิลปะในอดีต เท่ากับว่าเราสูญเสียประวัติศาสตร์ณตอนนั้นที่เป็นของเรา สุดท้ายแล้ว ศิลปะจากอดีตก็ถูกทำให้เป็นสิ่งลึกลับ เพราะอภิสิทธิชนคนส่วนน้อยกลุ่มหนึ่ง พยายามสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นใหม่ เพื่อสร้างความชอบธรรมย้อนหลังให้บรรดาชนชั้นปกครอง การสร้างความชอบธรรมดังกล่าวไม่สมเหตุสมผลอีกต่อไปในยุคสมัยใหม่ และเช่นนี้เอง ผลงานศิลปะในอดีตจึงกลายเป็นเรื่องลึกลับอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง ลองพิจารณาตัวอย่างทั่วไปของกระบวนการทำให้กลายเป็นเรื่องลี้ลับ จากงานศึกษาวิจัยสองเล่มเกี่ยวกับ
Frans Hals.
ซึ่งเป็นหนังสือรวมผลงานอย่างเป็นทางการของจิตรกรคนนี้ ในแง่หนังสือประวัติศาสตร์ศิลปะมันไม่ได้จัดว่ามันดีกว่าหรือแย่กว่าหนังสือเล่มอื่นๆ ภาพวาดชิ้นเยี่ยมสองชิ้นสุดท้ายของ
Frans Hals.
แสดงภาพเหล่าข้าหลวงชายหญิงแห่งบ้านพักคนชราอนาถาในเมืองฮาเลม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ผลงานทั้งสองเป็นภาพเหมือนที่ได้รับว่าจ้างอย่างเป็นทางการ
Frans Hals.
ในวัยกว่า แปดสิบ ปี เป็นคนแร้นแค้น และมีหนี้สินท่วมตัวเกือบตลอดชีวิต ช่วงฤดูหนาวปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ ที่เขาเริ่มวาดรูปเหล่านี้ ได้รับบริจาคถ่านหินสามเกวียน ซึ่งช่วยให้เขารอดชีวิตจากความหนาวเหน็บ โดยบรรดาผู้ที่นั่งเป็นแบบให้เขาวาด ก็คือผู้ดูแลการบริจาคนี้เอง ผู้เขียนบันทึกข้อเท็จจริงเหล่านี้ ก่อนจะบอกชัดเจนว่า เราไม่ควรตีความภาพจากผู้เป็นแบบ ไม่มีหลักฐานใดบ่งบอกว่าฮันส์วาดภาพด้วยความรู้สึกขมขื่น ผู้เขียนยังมองว่าภาพเหล่านี้เป็นผลงานศิลปะชั้นยอด พร้อมอธิบายเหตุผล เขาเขียนถึงข้าหลวงหญิงในภาพดังนี้ ผู้หญิงแต่ละคนแสดงให้เห็นสภาวะของมนุษย์ด้วยความสำคัญอันเท่าเทียม แต่ละคนโดดเด่นชัดเจนพอกัน เมื่อปรากฏตัวตัดกับพื้นหลังมืดดำขนาดใหญ่โต กระนั้นทุกคนก็เชื่อมโยงกันด้วยการจัดวางอย่างเป็นจังหวะ และมีลักษณะเป็นเส้นทแยงมุม ซึ่งเกิดจากศีรษะและมือของพวกเธอ การปรับความต่างเพียงเล็กน้อยของแสงสีดำขลับ ลึกล้ำส่งผลให้เกิดการผสมผสานอันลงตัวของภาพรวมและสร้างให้เกิดความแตกต่างที่ตัดกันอย่างตราตรึง ระหว่างสีขาวอันทรงพลัง และเฉดสีเนื้ออันกระจ่างชัด ที่ซึ่งฝีแปรงอันเป็นอิสระของเขา หนาและหนักแน่นอย่างที่สุด องค์ประกอบอันเป็นเอกภาพนี้ทำให้ทั้งสองภาพดูมีพลัง การพิจารณาองค์ประกอบของภาพเป็นเรื่องสมเหตุสมผล แต่ในหนังสือเล่มนี้ องค์ประกอบเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นราวกับเป็นที่มาของอารมณ์ในภาพวาดเสียเอง ถ้อยคำอย่างการผสมผสานที่ลงตัว การตัดกันอย่างตราตรึง ความหนาและความหนักแน่นอย่างที่สุด ล้วนถ่ายทอดอารมณ์อันเกิดจากภาพวาดจากบทตอนหนึ่งในประสบการณ์ชีวิต มาสู่เหล่าผู้ไม่ได้สนใจแนวคิดศิลปะนิยมแต่อย่างใด ความขัดแย้งทั้งหมดหายไป เราก็จะเหลือเพียงสภาวะของมนุษย์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง และภาพวาดนั้นก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นวัตถุที่ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างอัศจรรย์ เราไม่ค่อยรู้รายละเอียดเกี่ยวกับฮันส์หรือเหล่าข้าหลวงผู้จ้างวาดภาพมากนัก จึงไม่อาจหาหลักฐานแวดล้อมอื่นๆ เพื่อทำความเข้าใจสายสัมพันธ์ของพวกเขาได้ แต่เรามีภาพวาดนี้ ซึ่งเป็นหลักฐานว่าชายหญิงกลุ่มนี้เคยปรากฏอยู่ในสายตาของชายอีกคนผู้เป็นจิตรกร ลองศึกษาหลักฐานชิ้นดังกล่าวแล้วตัดสินด้วยตัวคุณเอง นักประวัติศาสตร์ศิลป์กลัวการตัดสินอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ เช่นเดียวกับในผลงานอีกหลายๆชิ้นของฮันส์ การแสดงถึงลักษณะต่างๆอย่างโจ่งแจ้งนี้ เกือบจะล่อลวงให้เราเชื่อว่าเรารู้จักบุคลิกภาพ หรือกระทั่งลักษณะนิสัยของชายหญิงในภาพอย่างดี การล่อลวงในความหมายของเขา ก็คืออิทธิพลที่ภาพมีต่อเรานั่นเอง โดยเกิดจากการที่เรายอมรับวิธีที่ฮันส์มองเห็นผู้เป็นแบบในภาพของเขาจริงๆ แล้วเราไม่ได้ยอมรับเรื่องนี้อย่างไร้เดียงสา แต่เรายอมรับเพราะมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราสังเกตได้ในผู้คน ท่าทาง ใบหน้า และธรรมเนียมปฏิบัติ มันเป็นเช่นนั้นได้ เพราะเรายังมีสายสัมพันธ์ทางสังคมและค่านิยมทางศีลธรรมที่เทียบเคียงกันได้ ด้วยเหตุนี้ทีเดียว ภาพทั้งสองจึงมีความสำคัญทางจิตวิทยาและทางสังคม ที่ทำให้เราเชื่อว่าเราสามารถรู้จักกับคนในภาพได้จริง หาใช่เพราะทักษะการล่อลวงของจิตรกรแต่อย่างใด ผู้เขียนบรรยายต่อว่า ในกรณีของนักวิจารณ์บางคน การล่อลวงนี้ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น มีการแสดงให้เห็นชัดเจนว่าข้าหลวงที่สวมหมวกเอียงกระเทเล่ ซึ่งแทบจะไม่ปกคลุมเส้นผมยาว และไม่สลวยของเขา ทั้งดวงตาดูเลื่อนลอยอย่างน่าฉงนนี้ก็ถูกถ่ายทอดในสภาพของคนกำลังเมา ผู้เขียนอ้างว่านี่เป็นการโจมตีอย่างหนึ่ง เขาว่าสมัยนั้นผู้คนนิยมสวมหมวกเอียงข้าง พร้อมอ้างอิงความคิดเห็นจากแพทย์เพื่อแย้งว่าสีหน้าของข้าหลวงคนนี้อาจเป็นผลมาจากการเป็นอัมพาตบนใบหน้า เขายืนยันว่าข้าหลวงไม่มีทางยอมรับภาพนี้ หากมีคนใดคนหนึ่งในนั้นแลดูเมามาย เราอาจอภิปรายแต่ละประเด็นเหล่านี้ได้อีกหลายหน้า เช่นชาวฮอลแลนด์ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นิยมสวมหมวกเอียงข้างเพื่อให้ตัวเองดูเป็นคนโลดโผนและรักความสำราญ หรือการดื่มหนักถือเป็นเรื่องปกติเป็นต้น แต่การอภิปรายเรื่องพวกนี้จะทำให้เรายิ่งออกห่างจากการเผชิญหน้าที่มีความสำคัญจริงๆ ซึ่งผู้เขียนตั้งใจหลบเลี่ยง ในการเผชิญหน้าดังกล่าว คือเหล่าข้าหลวงชายหญิงจ้องมาที่ฮันส์ จิตรกรเฒ่าผู้ยากไร้ หมดสิ้นชื่อเสียง และอยู่ได้ด้วยความช่วยเหลือจากสาธารณกุศล ฮันส์พิจารณาคนเหล่านี้ผ่านสายตาของคนยากไร้ ผู้ต้องพยายามเป็นกลาง ซึ่งก็คือต้องพยายามก้าวข้ามวิถีแห่งการมองของตัวเองที่เป็นยาจก นี่คือนาฏกรรมของภาพวาดสองชิ้นนี้ที่อาจเรียกว่า คอนทราสต์ที่ยากจะลืมเลือน การสร้างความลึกลับแทบไม่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ที่ใช้เรียกการกระทำนี้เลย การสร้างความลึกลับคือกระบวนการอธิบายสิ่งที่แจ่มชัดให้คลุมเครือ ฮันส์เป็นนักวาดภาพคนเหมือนคนแรกๆ ที่วาดบุคคลและการแสดงออกทางสีหน้าในแนวใหม่ ที่ได้รับอิทธิพลจากระบบทุนนิยม การวาดของเขาเป็นการกระทำเช่นเดียวกับที่ออนอเรเดอบัลซักทำในการเขียนในวรรณกรรมช่วงสองศตวรรษต่อมา กระนั้นผู้เขียนหนังสือที่เกี่ยวกับภาพวาดเหล่านี้ก็สรุปความสำเร็จของศิลปินไว้ว่า ความซื่อตรงไม่สั่นคลอนที่ฮันส์มีต่อจิตภาพส่วนตัวของเขาเองทำให้เราตระหนักรู้เกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์อย่างรุ่มรวยขึ้น และทำให้เรายิ่งตื่นตะลึงไปกับอำนาจที่ทวีขึ้นทุกขณะของแรงขับอันยิ่งใหญ่ ซึ่งทำให้เขาส่งผ่านทัศนะที่เขาเฝ้ามองพลังสำคัญแห่งชีวิตอย่างใกล้ชิดมาถึงเราได้ นั่นแหละคือการสร้างความลึกลับ ถ้าจะหลีกเลี่ยงการทำให้อดีตเป็นสิ่งลึกลับ ซึ่งอาจกลายเป็นเรื่องชวนทรมานพอๆกับการทำให้แนวคิดมาร์กซิสต์ปลอมๆเป็นสิ่งลึกลับ เราต้องพิจารณาสายสัมพันธ์ระหว่างปัจจุบันและอดีตของภาพ หากเรามองเห็นปัจจุบันชัดเจนพอ เราจะถามคำถามเกี่ยวกับอดีตได้ถูกต้อง วันนี้เรามองเห็นงานศิลปะแห่งอดีตอย่างที่ไม่มีใครเคยมองเห็นมาก่อน วิธีการรับรู้ของเราแตกต่างกันอย่างแท้จริง ความต่างนี้อธิบายได้ด้วยแนวคิดทัศนมิติ อันเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะยุโรป และเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงต้นยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา โดยแนวคิดดังกล่าวยึดเอาสายตาของผู้มองเห็นเป็นจุดศูนย์กลาง เปรียบเหมือนกับลำแสงจากประภาคารที่ปกติเดินทางออกจากประภาคารไปสู่ภายนอก แต่ภาพกลับเดินทางสู่ภายใน แนวคิดทัศนมิติเรียกภาพที่มีลักษณะเหล่านั้นว่าความเป็นจริง ทัศนมิติทำให้ดวงตาคู่เดียวกลายเป็นจุดศูนย์กลางของโลก ทุกสิ่งมาบรรจบกันณจุดรวมสายตาอันไม่มีที่สิ้นสุด โลกที่ตาเห็นถูกจัดวางสำหรับผู้ชม เช่นเดียวกับเมื่อครั้งที่ผู้คนเคยเชื่อว่าจักรวาลถูกจัดวางสำหรับพระเจ้า แนวคิดทัศนมิติเชื่อกันว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนทางสายตา พระเจ้าไม่จำเป็นต้องวางตำแหน่งของพระองค์ให้สัมพันธ์กับสิ่งอื่น เนื่องจากพระองค์คือตำแหน่งที่ตั้งของทุกสรรพสิ่ง ความขัดแย้งตามธรรมชาติในเรื่องของทัศนมิติก็คือ ทัศนมิติวางโครงสร้างภาพความเป็นจริงทั้งหมดให้ตอบรับกับผู้ชมคนเดียว ผู้ชมซึ่งแตกต่างจากพระเจ้า เขาดำรงอยู่ได้ในสถานที่แห่งเดียวในแต่ละช่วงเวลา เมื่อมีการประดิษฐ์กล้องถ่ายรูป ความขัดแย้งนี้ก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ ฉันคือดวงตา ดวงตาจักรกล ฉันเป็นเครื่องจักรที่แสดงให้คุณเห็นโลกในแบบที่มีเพียงฉันที่มองเห็น วันนี้ฉันปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความหยุดนิ่งตลอดกาลของมนุษย์ ฉันเคลื่อนที่อยู่เสมอ เข้าใกล้และถอยห่างจากวัตถุ ฉันคลืบคลานอยู่ใต้วัตถุ ฉันเคลื่อนที่เคียงคู่กับปากของม้าที่กำลังวิ่ง ฉันดิ่งลงและลอยสูงตามร่างที่ร่วงหล่นและล่องลอย นี่แหละฉัน เครื่องจักรที่ยักย้ายอยู่ในความเคลื่อนไหวอันโอลหม่าน คอยบันทึกความเคลื่อนไหวครั้งแล้วครั้งเล่าในองค์ประกอบที่ซับซ้อนที่สุด ฉันเป็นอิสระจากขอบเขตของเวลาและพื้นที่ ฉันทำงานสอดประสานไปกับทุกจุดของจักรวาล ไม่ว่าฉันจะต้องการให้สรรพสิ่งอยู่ที่ไหน เส้นทางของฉันนำไปสู่การสร้างและการรับรู้โลกในรูปแบบใหม่ ฉันจึงอธิบายโลกในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่รู้จักมาก่อน คำกล่าวนี้มาจากบทความที่เขียนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม โดยซิก้าแวทอฟ ผู้กำกับภาพยนตร์หัวก้าวหน้าชาวโซเวียต กล้องแยกภาพที่ปรากฏเพียงชั่วครู่ออกมา และการทำเช่นนั้นก็ทำลายแนวคิดว่าภาพเป็นสิ่งที่ปราศจากกาลเวลา กล้องแสดงให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องการคล้อยผ่านของเวลานั้นไม่อาจแยกออกจากประสบการณ์ของสายตาได้ ยกเว้นในภาพวาด สิ่งที่คุณเห็นจะเปลี่ยนไปตามสถานที่และเวลาที่คุณอยู่ที่นั่น โดยสัมพันธ์กับตำแหน่งของคุณในเวลาและพื้นที่ เราจึงไม่อาจนึกภาพทุกสิ่งมาบรรจบกันที่ดวงตาของมนุษย์ เช่นที่บรรจบกัน ณจุดรวมสายตาอันไม่มีที่สิ้นสุดได้อีกต่อไป นี่ไม่ได้หมายความว่าก่อนคิดค้นกล้องถ่ายรูปมนุษย์เชื่อว่าทุกคนมองเห็นทุกอย่างได้ แต่ทัศนมิติจัดระเบียบลานสายตาให้เราราวกับว่านั่นคือระเบียบที่ดีที่สุดแล้ว ทุกภาพเขียนหรือภาพวาดที่ใช้แนวทางทัศนมิติล้วนนำเสนอต่อผู้ชมว่า ผู้ชมนั่นเองคือจุดศูนย์กลางเดียวของโลก แต่กล้องโดยเฉพาะกล้องถ่ายภาพยนตร์ แสดงให้เห็นว่าจุดศูนย์กลางนั้นไม่มีจริง กล้องถ่ายรูปเปลี่ยนวิธีการมองเห็นของมนุษย์ สิ่งที่ตาเห็นมีความหมายเปลี่ยนไป และความเปลี่ยนแปลงนี้ก็สะท้อนให้เห็นทันทีในภาพวาด ศิลปิน Impressionist มองว่าสิ่งที่ตาเห็นไม่ได้นำเสนอตัวมันเอง เพื่อให้มนุษย์มองเห็นอีกต่อไป แต่ตรงกันข้าม สิ่งที่ตาเห็นซึ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ กลายเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวสำหรับศิลปินคิวบิส สิ่งที่ตาเห็นไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าดวงตาคู่นั้น แต่เป็นทั้งหมดทั้งมวลของทัศนียภาพที่อาจมองเห็นได้จากมุมมองโดยรอบวัตถุหรือบุคคลในภาพนั้นๆ การประดิษฐ์กล้องถ่ายรูปเปลี่ยนวิถีที่คนมองดูภาพวาดที่วาดไว้ เนิ่นนานก่อนกล้องจะถูกประดิษฐ์ขึ้น เดิมทีภาพวาดถูกออกแบบให้เป็นส่วนสำคัญของอาคารสถานที่ที่ติดตั้งภาพนั้นๆ บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าภาพบนผนังโบสถ์หรือวิหารน้อยยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา คือบันทึกเรื่องราวของชีวิตผู้คนที่อาศัยอยู่ภายใน หลอมรวมกันเป็นความทรงจำของอาคารนั้น และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน เอกลักษณ์ของภาพวาดทุกภาพเคยเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ของสถานที่ตั้งภาพนั้น บางภาพอาจขนย้ายได้ แต่ไม่มีทางปรากฏตัวณสถานที่สองแห่งในเวลาเดียวกัน แต่เมื่อกล้องถ่ายรูปผลิตซ้ำภาพวาด มันก็ได้ทำลายเอกลักษณ์ของภาพนั้นลง ส่งผลให้ความหมายของภาพเปลี่ยนแปลงไป หรือพูดให้ถูกคือ ความหมายของมันเพิ่มทวีคูณ และแตกแยกย่อยได้เป็นหลายความหมาย ตัวอย่างชัดเจนของกรณีนี้คือ การนำเสนอภาพวาดบนหน้าจอโทรทัศน์ ภาพวาดเข้าไปอยู่ในบ้านของผู้ชม ท่ามกลางวอลเปเปอร์ เครื่องเรือน และข้าวของที่ระลึกทั้งหลายของเจ้าบ้าน ภาพวาดเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของครอบครัว กลายเป็นหัวข้อสนทนา มอบความหมายของตัวมันเองให้กับความหมายของผู้อยู่อาศัย ขณะเดียวกันก็เข้าไปอยู่ในบ้านอีกนับล้านล้านหลัง สมาชิกในบ้านแต่ละหลังก็มองเห็นภาพในบริบทแตกต่างกัน กล้องทำให้ภาพวาดเดินทางไปหาผู้ชม แทนที่ผู้ชมจะต้องเดินทางมาชมภาพวาด และในการเดินทางของมัน ความหมายของภาพก็ยิ่งทวีความหลากหลาย บางคนมองว่างานผลิตซ้ำทั้งหมดเป็นการบิดเบือนของจริงไม่มากก็น้อย ภาพวาดต้นฉบับจึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแง่หนึ่ง ด้านล่างนี้คือ งานผลิตซ้ำภาพ Virgin of the Rock โดย เลโอนาร์โด ดาวินชี หลังจากเห็นงานผลิตซ้ำนี้แล้ว เราอาจไปหอศิลป์แห่งชาติกรุงลอนดอน เพื่อดูภาพจริงและค้นพบสิ่งที่ขาดหายไปในงานผลิตซ้ำ หรือเราอาจลืมเรื่องคุณภาพของงานผลิตซ้ำไปเสีย และก็เพียงเตือนตนเวลาเห็นภาพต้นฉบับจริง ว่านี่คือภาพวาดโด่งดัง ที่คนเคยเห็นงานผลิตซ้ำมาแล้ว แต่ไม่ว่าจะกรณีใด ความพิเศษของภาพต้นฉบับคือการเป็นภาพต้นฉบับของงานผลิตซ้ำ สิ่งที่ปรากฏอยู่ในภาพไม่ใช่ความพิเศษอีกต่อไป ความหมายแรกของภาพไม่ได้ยึดโยงอยู่กับสิ่งที่ภาพแสดงแก่เรา แต่กลายเป็นยึดโยงอยู่กับสถานะของภาพนั้น สถานะใหม่ของผลงานต้นฉบับเป็นผลลัพธ์อันสมเหตุสมผลยิ่งนักของการผลิตซ้ำ แต่ณจุดนี้เองที่ทำให้เกิดกระบวนการสร้างความลึกลับอีกครั้ง ความหมายของผลงานต้นฉบับไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ผลงานแสดงแก่เราอีกต่อไป แต่อยู่ในสถานะของผลงาน ฉะนั้นแล้วเราต้องพิจารณาว่าวัฒนธรรมปัจจุบันของเราประเมินค่าและนิยามความเป็นเอกลักษณ์ของงานต้นฉบับอย่างไร มันถูกนิยามเป็นวัตถุที่คุณค่าจะเพิ่มขึ้นตามระดับความหายาก และราคาขายในท้องตลาด ก็เป็นปัจจัยที่ยืนยันและประเมินคุณค่าดังกล่าว แต่เพราะไม่ว่าอย่างไรนี้ก็ยังเป็นงานศิลปะ และมนุษย์มองว่างานศิลปะมีคุณค่ากว่างานเชิงพาณิชย์ จึงเชื่อกันว่าราคาตลาดของภาพเป็นเครื่องสะท้อนคุณค่าทางจิตวิญญาณของมัน แต่กระนั้นคุณค่าทางจิตวิญญาณของวัตถุก็เป็นคำอธิบายในแง่อำนาจวิเศษหรือในเชิงศาสนาเท่านั้น และในเมื่อทั้งสองอย่างนี้ไม่ใช่พลังขับเคลื่อนสังคมสมัยใหม่อีกต่อไป วัตถุทางศิลปะหรืองานศิลปะจึงถูกห่อหุ้มอยู่ในบรรยากาศของความกำมะลอทางศรัทธาความเชื่อ มีการนำเสนอและอภิปรายงานศิลปะราวกับเป็นโบราณวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์ ที่แน่ๆ คือมันเป็นโบราณวัตถุที่เป็นประจักษ์พยานการอยู่รอดของตัวมันเอง ผู้คนศึกษาต้นกำเนิดของผลงานชิ้นนั้นเพื่อพิสูจน์ความแท้จริงของการอยู่รอดนี้ และมันจะได้รับการประกาศว่าเป็นงานศิลปะก็ต่อเมื่อเราสามารถยืนยันรากเหง้ามันได้ เมื่อยืนอยู่เบื้องหน้าภาพ Virgin of the Rocks ข้อมูลทุกอย่างที่ผู้เข้าชมหอศิลป์แห่งชาติกรุงลอนดอนเคยได้ยิน หรือได้อ่านเกี่ยวกับภาพนี้ จะกระตุ้นให้พวกเขารู้สึกว่ามันอยู่ตรงหน้าแล้ว ฉันเห็นมันแล้ว ภาพวาดของเลโอนาร์โดไม่เหมือนอะไรที่เคยเห็นในโลกนี้เลย งานของจริงอยู่ที่หอศิลป์แห่งนี้ ถ้าฉันเพ่งมองนานพอ ฉันก็น่าจะรู้สึกถึงความจริงแท้ของภาพ Virgin of the Rocks โดยเลโอนาร์โด ดาวินชี เพราะนี่เป็นของแท้ ดังนั้นมันจึงงดงาม การจะตัดสินว่าความรู้สึกเช่นนี้ช่างไร้เดียงสา ถือเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนัก เพราะความรู้สึกเช่นนี้ สอดคล้องกับวัฒนธรรมอันซับซ้อนของเหล่าผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะ และแคตตาล็อกภาพในหอศิลป์ก็เขียนขึ้นเพื่อพวกเขาเหล่านี้ ข้อมูลเกี่ยวกับภาพ Virgin of the Rocks เป็นหนึ่งในรายการยาวที่สุด ประกอบด้วยเนื้อหาอัดแน่น สิบสี่ หน้า เนื้อหาไม่ได้กล่าวถึงความหมายของภาพ แต่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับผู้สั่งให้วาด ข้อพิพาททางกฎหมาย ใครเคยเป็นเจ้าของภาพบ้าง วันเดือนปีที่น่าจะวาดขึ้นมา และตระกูลของเจ้าของภาพ มีการค้นคว้าข้อมูลเหล่านี้นานหลายปี เป้าหมายหลักเพื่อพิสูจน์ว่านี่เป็นผลงานของเลโอนาร์โดอย่างแท้จริง โดยไม่เคลือบแคลงแม้สักนิด ส่วนเป้าหมายรอง คือการพิสูจน์ว่าภาพวาดที่เกือบจะเหมือนกันทุกประการที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นภาพจำลองของผลงานที่อยู่ในหอศิลป์แห่งชาติกรุงลอนดอน
ทดลองฟังของหนังสือเล่มนี้จบลงแล้วนะครับ หากยังไม่จุใจ สามารถจับจองเป็นเจ้าของเพื่ออ่านต่อได้ที่ amarinbooks ดอท คอม และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks